เดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับ สำหรับใครที่ต้องการรับชมข่าวสารทาง ไอ ที ทางฝั่ง Android แบบ Android จ๋าๆเลยเนี่ย สามารถไปติดตามได้ทางช่อง POPOB Channel ไอ ที นะครับ อัปเดตทุกวันในช่วงเช้าเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ไปกดไลค์กด Subscribe กันได้แล้วเนาะ มาต่อที่ข่าววันนี้ครับ เราจะมาพูดถึงหัวข่าวเนี่ยน่าสนใจมาก iPhone 12 ยังไม่ทันเปิดตัวเลย แต่ข้อมูล iPhone 13 และ iPhone SE สาม ถูกเปิดเผย สเปคออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ Apple ยังไม่ทันเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ iPhone 12 ยังเป็นทางการเลยนะครับ แต่มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ iPhone ในปีหน้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ออกมาเป็นที่เรียบร้อย อันได้แก่ iPhone 13 หรือ iPhone ระดับพรีเมียมที่จะออกมาในช่วงฤดูใบไม้ร่วงของปี สองพันยี่สิบเอ็ด และอีกตัวหนึ่งคือ iPhone SE สาม ครับ ซึ่งเป็น iPhone ราคาประหยัดที่อาจจะต้องรอจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง เลยทีเดียว ผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ นะครับ เคยออกมาเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับจอแสดงผลของ iPhone 12 ทั้ง สี่ รุ่น ล่าสุดได้ออกมาให้รายงานเกี่ยวกับการแสดงผลของ iPhone 13 ไว้ดังนี้เลยครับ iPhone 13 จะมีด้วยกันทั้งหมดถึง สี่ รุ่น ทั้งหมดจะยังใช้วิธียืนยันตัวตนแบบ Face ไอ ดี และรองรับเครือข่าย ห้าจี จอแสดงผลด้วยเทคโนโลยี Y Octa นะครับ ซึ่งเป็นการรวมชั้นการสัมผัสไว้ที่แผ่น โอ แอล อี ดี จากปกติจะแยกชั้นกันนะครับ ช่วยให้อุปกรณ์เนี่ยบางลง iPhone 13 รุ่น ห้าจุดสี่สอง นิ้วเนี่ย จะมาพร้อมกับหน้าจอ โอ แอล อี ดี ที่เป็นของ Samsung หรือ แอล จี Display รองรับเครือข่าย ห้าจี แบบสับ หก กิก กล้องหลังกล้องคู่ โดยกล้องจะใช้สเปคเดียวกับ iPhone 12 Pro Max ครับ ส่วน iPhone 13 รุ่นต่อมาก็คือ iPhone 13 ขนาด หกจุดศูนย์หก นิ้วในเรื่องของหน้าจอ ซึ่งจะเป็นจอ โอ แอล อี ดี จาก บี โอ อี หรือ แอล จี เนี่ยแหละ รองรับเทคโนโลยี ห้าจี แบบสับ หก กิก กล้องหลังคู่ครับ โดยกล้องหลักจะเป็นกล้องหลักเลนส์เดียวกับ iPhone 12 Pro Max มาที่ iPhone 13 รุ่น Pro กันบ้าง หน้าจอ หกจุดศูนย์หก นิ้ว หน้าจอเป็น โอ แอล อี ดี ครับ น่าจะเป็นของฝั่ง แอล จี หรือ บี โอ อี ครับ รองรับ ห้าจี แบบ เอ็ม เอ็ม แวร์ และสับ หก กิก รองรับทั้งสองค่ายแล้วนะ กล้องหลัง สาม ตัว จะใช้เซ็นเซอร์ตัวใหม่พร้อมกับ ทรี ดี ที โอ เอฟ และ iPhone รุ่นท็อปอย่าง iPhone 13 Pro Max ขนาดหน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว จะมาพร้อมกับจอแสดงผล Samsung Display รองรับ ห้าจี แบบ สอง อันเลยก็คือ เอ็ม เอ็ม แวร์ แล้วก็สับ หก กิก กล้องหลัง สาม ตัว ได้รับเซ็นเซอร์ตัวใหม่ครับ พร้อมกับ ทรี ดี ที โอ เอฟ ส่วน iPhone SE สาม จะได้รับจอแสดงผลเป็น แอล ซี ดี ขนาด หกจุดศูนย์หก นิ้ว จาก Sharp หรือ เจ ดี ไอ รองรับ ห้าจี บนเครือข่ายสับ หก กิก กล้องหลังกล้องคู่ โดยกล้องหลักใช้สเปคเดียวกับ iPhone สิบเอ็ด และยังคง Touch ไอ ดี ไว้นะครับ แต่ต้องรอถึงฤดูใบไม้ผลิหรือช่วงเดือนมีนาหรือพฤษภาปี สองพันยี่สิบสอง เลยทีเดียวครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับ iPhone นะครับ ถัดมาที่ข่าวที่ สอง ครับ PlayStation ห้า จะมีข้อมูลที่เก็บภายในตัวเครื่องเนี่ยเหลือเพียงแค่ หกร้อยหกสิบสี่ กิกเท่านั้น อันนี้เอาใจแฟนๆสายคอนโซลเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ PlayStation ห้า จะมาพร้อมกับความจุ เอส เอส ดี หรือ Solid State เนี่ยอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบห้า กิก แต่จะเหลือพื้นที่ว่างภายในตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ หกร้อยหกสิบสี่ กิก อ้างอิงจากภาพหลุดนะครับที่รั่วไหลออกมา ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจหากพิจารณาวิธีการทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับ Binary หนึ่ง กิก จริงๆแล้วเนี่ยก็มีการเก็บข้อมูลที่ค่อนข้างเยอะนะครับ จึงทำให้อุปกรณ์ของตัว PlayStation ห้า เนี่ยมีความจำเป็นที่ต้องใช้หน่วยความจำที่มากขึ้น โดยพื้นที่ต่างๆที่เขาสำรองไว้เนี่ยมากถึง หนึ่งร้อยสี่ กิกเลย จึงทำให้ เอส เอส ดี ของตัว PlayStation ห้า เหลือพื้นที่ว่างเพียงแค่ หกร้อยหกสิบสี่ กิกเท่านั้น อย่างไรก็ตาม PlayStation ห้า ยังรองรับช่องใส่ เอ็น วี เอ็ม อี เอ็ม จุดสอง หรือ เอส เอส ดี ให้เจ้าของคอนโซลเนี่ยขยายพื้นที่ได้เต็มที่ แต่จะต้องสนับสนุน Drive เอ็ม สอง ในมาตรฐานเดียวกันกับ Sony เท่านั้นด้วย ซึ่งจะมีความเร็วอยู่ที่ ห้าจุดห้า กิกต่อวินาทีขึ้นไปนะครับ พูดง่ายๆคือหน่วยความจำมีไม่เยอะ แต่ก็ถือว่าจุเกมได้เยอะแหละ แต่ถ้าใครไม่พอก็ไปซื้อ เอส เอส ดี รุ่นพิเศษที่รองรับใน PlayStation ห้า เนี่ยมาใส่เพิ่มได้ประมาณนั้นนะครับ และทั้งหมดนี้นะคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ ดีๆ แล้วก็ที่เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย